มีเหรอ อุ้ยหนักด้วย นี่ครับ มองเห็นไหม ตัวโตอยู่เหมือนกันนะ ความหมานเข้ามาแล้ว กระบอกที่สองก็มีความหมานแล้วครับ ตัวโตเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเทรับชมที่บ้านนะครับผม มี ขึ้นไหวไหม โอ้มีครับ พอมีน้ำหนักอยู่หน่อย โอ้แต้มหนึ่งสวยๆมองเห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวไป เทรับชมที่บ้านฮะเหลืองๆนั่น นี่ตัวนี้4 ขีด 5 ขีดได้ครับตัวใหญ่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีตอน เช้าครับ อากาศหนาวๆเย็นๆเนาะ ก็ออกมายามบ้างลันนะครับผม หมายนี้ไม่ได้มานานแล้วนะ อยู่ตรงนี้ลูกนึงครับ หมายนี้ไม่ได้ออกมาดักนานแล้วครับ มาดักตั้งแต่น้ำเยอะๆเว้นไว้นานแล้วแต่ว่ามีรอยคนมาดักอยู่นะรอยคนอื่นมาดัก วันนี้อากาศเย็นๆนี้ปลาไหลจะเข้าไหมเดี๋ยวเรามา ลุ้นกัน ดักไว้10 กระบอกนะครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับเหยื่อปลาย่าง กระบอกแรกก็ไม่มีครับ หมดตัวแล้วแต่ไม่น่าหมดหรอกมันรกขนาดนี้ อยู่ที่ว่ามันจะมาเข้าไหมแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเรื่อยๆครับกระบอกแรกก็ฟาวเลย ไปเดี๋ยวไปดูกระบอกที่สองกัน ตรงนี้กระบอกที่สองครับ จะมีความหมานไหมเนาะวันนี้ อากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับ มีเหรอ อุ้ยหนักด้วย นี่ครับ มองเห็นไหม ตัวโตอยู่เหมือนกันนะ ความหมานเข้ามาแล้ว กระบอกที่สองก็มีความหมานแล้วครับ ตัวโตเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเทรับชมที่บ้านนะครับผม ไปโอ้ยมันหมาน ไปลุ้นกันต่อ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ มีความหมานมาแล้วตัวสวยด้วยตัวใหญ่เลย ไม่มี โอเคกระบอกที่3ไม่มีตัว หมายรกมากครับ แต่ว่าคนก็หาดักประจำเนาะ แต่ผมก็มารอบที่2แล้วมารอบแรกตั้งแต่ น้ำยังไม่ลดนะครับตอนนี้น้ำลดลงไปแล้ว เราไปลุ้นกันต่อครับหมานใครหมานมันเนาะ ตรงนี้อีกหนึ่งกระบอกครับผม หมายก็สวยอยู่ มี ขึ้นไหวไหม โอ้มีครับ พอมีน้ำหนักอยู่หน่อย โอ้แต้มหนึ่งสวยๆมองเห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวไป เทรับชมที่บ้านฮะเหลืองๆแล้วนะ3 ขีดได้ครับตัวนี้ โอ้แต้มสวยๆครับไป เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ เนี่ยดูหมายสิครับรกมากเลย ดักยังไงก็ไม่หมดครับคนอื่นก็ดักด้วย ว่ามันจะเข้าบ้างรันเราไหมแค่นั้นแหละ
ไม่เข้า
ลูกนี้ไม่เข้านะครับ ดักไม่ตรงจุดก็ไม่เข้านะครับผมปลาไหล แล้วอยู่เป็นจุดเหมือนกันนะ ว่าผมลอง ไปดักจุดที่ผมเคยได้นะ ก็ เข้าอยู่ครับ จุดไหนเคยดักแล้วเข้าก็ไปลองซ้ำดูก็ยังมีเข้าอยู่นะ เราไปลุ้นกันต่อครับ ยามา5 ลูกแล้วเพิ่งได้2 ตัวแต่2 ตัวก็สวยๆ กระบอกที่6ครับตรงนี้ มีไหม
มี
ตัวไม่ใหญ่ มีอยู่ครับ นี่ ใส่นิ้วชี้นิ้วโป้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเทรับชมที่บ้านเนาะ สวยอยู่ครับ กระบอกนี้หมานไหมเรามาลุ้นกันครับระวังตกไปนะลูก ขอบมันชัน เงียบ ไม่มี อ่ะกระบอกนี้ไม่มีครับ เหลืออีก3กระบอกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูลูกนี้ครับว่า จะหมานไหม ไม่เข้าโอ้ไม้อย่างสวยเลย ไม่มีตัว เหลืออีก2ลูกครับสุดท้าย เราไปดูกัน จะมีแต้มเพิ่มไหม อยู่ ข้างในนั้นอีกลูกหนึ่งครับ มีไหม
มีตัวน้อย
มีตัวน้อย น้อยขนาดไหน แจ็ค อ่ะเดี๋ยวเทรับชมที่บ้านครับ น่าจะ ใช้นิ้วชี้ ใช้ฝักคูณครับ โอเคถือว่าหมานเนาะครับ ไปเหลือกระบอกสุดท้ายแล้ว ดักทั้งหมด10กระบอกครับ โอ้ข้างในนู้นลูก แบบ อยู่ข้างในนู่น กระบอกสุดท้ายเราไปดูกันครับ นี่ครับกระบอกสุดท้ายเราอยู่ตรงนี้ ดักไว้แบบนี้ ดูว่ามีตัวไหม ไม่ค่อยรกเท่าไหร่จะเป็นไม้ ทับถม ไม่มี โอเค ไม่มีครับ ก็ดักมา10ลูกก็เข้ามา4กระบอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเทรับชมที่บ้านนะ จะมีตัวไหม ไปครับ ก็กลับมาถึงบ้านนะครับ มาดูปลาไหลที่เราได้มานะครับ นี่ แต้มก็ พอสวยๆอยู่นะนี่ เท่านิ้วโป้นะครับ ดูกระบอกที่2ครับ โอ้เหยื่อ นี่ ไซส์เดียวกันเลยปลาไหลกำลังโตนะครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย3 ขีดตัวนี้ ไม่ขาด3 ขีดแล้วครับ นี่ตัวนี้4 ขีด5 ขีดได้ครับตัวใหญ่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป วันนี้ความหมานของเราก็ได้แค่4 แต้มนี้ครับ4 แต้มนี้ก็สวยอยู่ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับผม ดักปลาไหลหาอยู่หากินนะครับ เหยื่อปลาย่างนะครับ รอบนี้ ส่วนมากผมจะใช้ปลาย่างนะครับ โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ